วันแรกที่ทราบว่าตั้งครรภ์ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องชื่อตั้นเหลิงค่ะ น้องได้4 เดือนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิวค่ะ มารักษา ICSI กับคุณหมอต้นค่ะที่ Beyond IVF ค่ะ ตอนนี้น้องชื่อตั้นเหลิงค่ะ น้องได้4 เดือนแล้วค่ะ <laughs> นี่ ค่ะ ปล่อยน้องมาหลายปีแล้วค่ะ ลูกคนแรกโตเป็นหนุ่มแล้ว ก็เลยอยากมาจะปรึกษาคุณหมอค่ะ น่าจะคิดว่าตัวเองมีปัญหาแน่ๆเลย เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอต้นที่ Beyond ค่ะ ก็เลยได้คำปรึกษาดีๆกลับไปค่ะ ไม่ค่ะ คุณหมอต้นไม่ทำให้กดดันเลยค่ะ สบายๆทุกอย่างเลย วางยาสลบเก็บไข่
มันเก็บไข่เนาะ
ใช่ใช่ วันแรกที่ทราบว่าตั้งครรภ์ดีใจมากเลยค่ะ ว่ามีน้องแล้ว แต่ก็ต้องประคับประคองตัวเองหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นการทำ ICSI การทำ ICSI นะคะ ไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ค่ะ คุณหมอต้นใจดีค่ะ ให้คำปรึกษาชัดเจน แล้วก็แนะนำดีทุกอย่างเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากค่ะ คุณหมอต้นอธิบายได้ชัดเจน ลองเข้ามาดูก่อนค่ะ ก็นอนพักช่วงแรกๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆเดินประคองประคองท้องเลยค่ะ เพราะว่ากลัว <laughs> กลัวน้องหลุด